สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาท่านนะครับมานะครับ ชมอ้อยนะครับของตา อันนี้ก็เป็นสุพรรณบุรี 50 นะครับ ซึ่ง นะครับตาแกได้ซื้อพันธุ์นะครับมาจาก นะฮะไร่ที่มีชื่อเสียงนะครับ ไร่หนึ่งแถวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งตอนนี้ตาแกก็กำลังขยายพันธุ์ครับเพื่อน จะเห็นว่าสวนของตาครับจะเน้นที่อินทรีย์ครับเป็นหลักนะครับ จะไม่ใช้นะครับปุ๋ยที่เป็นเคมีนะครับ เช่น ปุ๋ยที่เป็นสูตรนะครับ ตาแกจะไม่ใช้ครับ จะใช้ปุ๋ยที่แก นะครับ ผสมขี้วัวนะครับ หรือมูลสัตว์นะครับ ก็จะมีเครื่องนะครับ เครื่องผสมอยู่นะครับใต้ถุนนะครับ อันนี้แกก็จะปลูกนะครับ เป็น อันนี้ก็ประมาณตรงนี้ก็ประมาณนะครับ เกือบไร่แล้วครับ ประมาณสัก3 งานได้นะครับ ก็จะเน้นนะครับ เป็นอินทรีย์นะครับ ตาแกจะปลูกเป็นร่องนะเพื่อน นะครับ แกจะปลูกประมาณ 3ต้นนะครับ ต่อ1ร่องนะครับ ประมาณ3ต้นนะครับเพื่อนเห็นไหมครับ แกจะปลูกประมาณนี้แหละครับ ก็นะครับ สูตรไทยสูตรมันนะครับ สูตรไหนที่สะดวกที่ง่ายนะครับ แต่ ของตานะครับ เมื่อกี้ก็มานะครับ พอดีตาแกกลับบ้านพอดี ก็เลยไม่ได้เจอเจ้าของสวนนะครับ ก็เลย ถือโอกาส นะครับ ขโมยถ่ายเลยนะครับ เพื่อน ซึ่งเจ้าของก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็มาถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นสุพรรณบุรี 50 นะครับ ซึ่งสายพันธุ์นี้นะครับ ตาแกก็ไปซื้อมาจากจังหวัดอุบลนะครับ อันนี้แกเพิ่งจะปลูกนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ร่องหนึ่งแกจะใส่3ต้นนะครับ อันนี้เป็นต้นที่แกชำมานะครับ เพื่อนชำแล้วขึ้นประมาณสัก1 ศอกครับ แกก็นะครับ นำมาลงแปลงนะครับ ช่องว่างของ ร่องเดินก็จะประมาณครับ1 เมตรนะครับ ช่องว่างของร่องเดินก็ประมาณ1 เมตรนะครับ นะฮะแล้วร่องที่ปลูกของแกก็1 เมตรนะครับ เพื่อนนะครับ ปลูก1 เมตรนะครับร่องเดิน1 เมตรนะครับ แกเพิ่งจะไปรดน้ำมานะครับ เพื่อน ฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยสวยครับ เพราะว่ามีต้นไผ่นะครับ มีต้นไผ่ ดินยังเปียกอยู่เลยนะครับ สวยมากนะครับ ตาแกจะเน้นที่อินทรีย์นะครับเพื่อน เกษตรอินทรีย์ครับจะเป็นแปลงนะครับแปลงเรียนรู้นะครับ ให้นะครับคนที่นะครับ อยากจะมาศึกษานะครับดู นะครับอ้อย ที่เป็นการปลูกแบบอินทรีย์นะครับโดยตรงนะครับโดยแท้นะครับ แกมีใบอินทรีย์นะครับเพื่อน เดี๋ยววันหลังจะเอาใบของแกมาให้ดูนะครับ นี่ครับแกมีระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำนี่แกครับเดินระบบน้ำอย่างดีนะครับเพื่อนเห็นไหมครับ มีฟักทองครับมีต้นไม้นะครับ กล้วย มีต้นสักนะครับแกชอบนะครับปลูกต้นไม้นะครับเพื่อน แกค่อนข้างจะเป็นคนอารมณ์ดีครับรักโลกนะครับ โลกสีเขียวนะครับ ต้นก็สวยนะครับเพื่อน อันนี้ก็ประมาณ3 เดือนนะครับ3 เดือนลงดินได้ว่าท่อนพันธุ์ที่แก นะครับตัด ชำไว้นี่ก็ประมาณครับ2 เดือนนะครับก็อ้อยนั่นก็น่าจะ5 เดือนนะครับ สวยครับเพื่อนเห็นไหมครับ นะครับพิกัดนะครับใครที่ต้องการมาชมนะครับพิกัดสวนนะครับอยู่ที่ บ้านนาตังครับหมู่ที่8นะครับตำบลขวาวศรีนรินทร์ อำเภอขวาวศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็นะครับสอบถามนะครับมาชมได้นะครับ นี่นะครับสวยงาม นะครับ ซึ่งแปลงแกปลูกนะก็มีประมาณนะครับ 3-4 แปลงนะครับแกปลูกไว้เยอะนะครับเพื่อน ก็จะประมาณนี้นะครับปลูกเน้นที่อินทรีย์นะครับ ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี นะครับ แกจะใช้ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยนะครับ แกจะมีถังนะครับผสมปุ๋ย ของแกเองนะครับ จะเป็นใบไม้นะครับเศษฟางนะครับ สวยนะครับใครต้องการมาดูนะครับก็เชิญนะครับ บ้านนาตังครับหมู่ที่8นะครับตำบลขวาวอำเภอขวาวสุรินทร์นะครับผม นะครับมาชมได้นะครับ อันนี้ก็เป็นครับแปลงหนึ่งนะครับ ซึ่งนะครับคลิปหน้าก็จะพาท่านครับไปชมอีกแปลงนะครับ ยังไงก็นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ